สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูกุ้งนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องเงิน เรื่องเงินเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนักเรียนนะคะ นักเรียนที่ต้องจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันต้องใช้เงินเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าเงินมีกี่ชนิดมีอะไรบ้างกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องเงินนะคะ เราต้องมารู้จักความหมายของเงินกันก่อนนะคะ เงินก็คือ เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าหรือบริการ เช่น เงินซื้อขนม ดินสอ รองเท้า กระเป๋า หรือซื้อบริการเพื่อให้ความสะดวกสบายกับเรา เช่น การไปใช้บริการตัดผมที่ร้านตัดผม ใช้บริการรถโดยสารประจำทางเป็นต้นค่ะ เงินมีกี่ประเภทเราไปดูกันเลยนะคะ เงินที่ใช้หมุนเวียนใน ปัจจุบันนี้นะคะ มีอยู่2ประเภท ก็คือ 1 ประเภทเหรียญ และก็ 2 ธนบัตร หรือที่เรานิยมเรียกว่าแบงค์นั่นเองนะคะ เรามาดูชนิดแรกกันก่อนนะคะ เงินเหรียญมีอะไรบ้าง คุณครูจะเริ่มตั้งแต่เหรียญชนิดราคาที่น้อยที่สุดก่อนนะคะ ที่นักเรียนเห็นก็คือเหรียญ 25 สตางค์ค่ะ มีมูลค่า 25 สตางค์ เหรียญ 50 สตางค์ มีค่า 50 สตางค์ เหรียญ 1 บาท มีค่า 1 บาท เหรียญ 2 บาท มีค่า 2 บาทนะคะ เหรียญ 2 บาทเขาพิมพ์ ออกมาเป็น 2 รุ่นนะคะ เป็นสีเงินกับสีทองนะคะ ต่อไปเหรียญ 5 บาท มีค่า 5 บาท และเหรียญ 10 บาท มีค่า 10 บาท แต่ละเหรียญนี้ก็จะมีความแตกต่างกันที่ขนาดและสีของเหรียญนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูชนิด ของธนบัตรกันบ้างนะคะ ธนบัตรที่เห็นนะคะ ราคา 20 บาท เป็นธนบัตรที่มีราคาน้อยที่สุด ต่อมาก็คือธนบัตรราคาชนิด 50 บาท ธนบัตรราคา 100 บาท ธนบัตรราคา 500 บาท และธนบัตรราคา 1,000 บาท สังเกตได้ว่าธนบัตรแต่ละชนิดจะมี สีที่แตกต่างกันไปนะคะ นักเรียนอาจจะจำสีของธนบัตรก็ได้นะคะ อย่างเช่น ธนบัตรราคา 20 บาทจะเป็นสีเขียว เห็นไหมคะ ธนบัตรราคา 50 บาทจะเป็นสีฟ้า ธนบัตรสีแดงจะมีมูลค่า100บาท ธนบัตรสีม่วง500บาท แล้วก็จะเป็นสีเทาจะมีมูลค่า 1,000 บาทนั่นเองค่ะ จะมีวิธีการที่จำที่แตกต่างกันไปนะคะ ต่อไป ถ้าคุณครูให้เงินมา1จำนวน นักเรียนทราบไหมคะว่า มีจำนวนเท่าไหร่ คุณครูให้เวลานักเรียนคิด1นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะ คุณครูขอเฉลยเลยนะคะ คิดว่านักเรียนคงจะเสร็จแล้ว เฉลยคือมีเหรียญ10 1เหรียญ เหรียญ5 1เหรียญ เหรียญ2บาท1เหรียญ เหรียญ1บาท1เหรียญ เหรียญ50สตางค์1เหรียญ รวมแล้วเป็นจำนวน18 บาท รวมแล้วเป็นจำนวนเงิน 18 บาท 50 สตางค์ เขียนเป็นจุดได้ว่า 18.50 หน่วยเป็นบาทนะคะ นักเรียนคงจะตอบได้ถูกต้องเหมือนที่คุณครูนะคะ เฉลยไว้ ต่อไป เรามาดูตัวอย่างข้อที่2กันค่ะ คุณครูให้เวลา1นาทีค่ะ คุณครูเฉลยเลยนะคะ มีธนบัตรราคา 20 บาท 1 ใบ ธนบัตรราคา 50 บาท 1 ใบ ธนบัตรราคา 100 บาท 1 ใบ ธนบัตรราคา 500 บาท 1 ใบ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 670 บาท เขียนเป็นจุดทศนิยมได้ว่า 670.00 บาท นะคะ หรือว่าเขียนเป็นจำนวนเต็มก็ได้ค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูให้การบ้านเป็นแบบฝึกให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ในเรื่องการแลกเปลี่ยนเงินและการทอนเงินนะคะ วันนี้คุณครูต้องลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ